สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับทางผู้บริหารเนี่ยมีการแถลงชี้แจงกรณีที่ระบบรถไฟฟ้าขัดข้องนะครับทำให้รถรับส่งในสนามบินเนี่ยขาดช่วงด้านการบินไทยนะครับก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งครับก็ออกมาฟุ้งนะว่าตอนนี้กำไรเนี่ยช่วงฟื้นฟูกิจการไปได้สวยมากครับแล้วก็วางแผนเนี่ยจะซื้อเครื่องบินใหม่รวมถึงเจ็ดสิบเจ็ดลำทีเดียวครับในประเด็นนี้นะครับทางดร.กีรติกิจมานวัฒน์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานขออภัยครับกรรมการผู้อำนวยการใหญ่นะครับบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอทนะครับออกมาเปิดเผยนะครับในวันนี้ครับวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์เนี่ยได้เกิดเหตุระบบขนส่งผู้โดยสารขัดข้องนะครับหรือระบบ เอ พี เอ็ม นะฮะไม่สามารถให้บริการได้เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีจากการตรวจสอบเบื้องต้นก็ทราบว่าสาเหตุเกิดขึ้นในระหว่างที่ทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับได้มีการปิดระบบไฟฟ้าหลักเพื่อทำการตรวจเช็คระบบตามแผนบำรุงรักษาที่กำหนดไว้ครับโดยในช่วงดังกล่าวปกติจะมีการใช้ระบบไฟฟ้าสำรองแต่การทดสอบครั้งนี้ระบบไฟฟ้าสำรองมีข้อบกพร่องทำให้ไม่สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าเนี่ยเข้าระบบของ เอ พี เอ็ม ได้ครับเป็นเหตุให้รถไฟฟ้า เอ พี เอ็ม ต้องหยุดวิ่งชั่วคราวโดยในช่วงที่ระบบไฟฟ้า เอ พี เอ็ม เกิดขัดข้องในระหว่างเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบสามนาฬิกาเนี่ยมีเที่ยวบินขาเข้า สาม เที่ยวบินขาออก เจ็ด เที่ยวบินครับมีผู้โดยสารใช้บริการประมาณ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง คนแต่อย่างไรก็ตามฮะทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเองได้เปิดใช้แผนรองรับกรณีรถไฟฟ้า เอ พี เอ็ม หยุดให้บริการครับโดยจัดเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกผู้โดยสารครับนอกนี้เองทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนซึ่งเป็นผู้ให้บริการภาคพื้นยังได้จัดรถบัสรับส่งนะฮะโดยเฉพาะรถโดยสารชัตเทิลบัสระหว่างอาคาร Satellite One นะครับและและก็อาคารผู้โดยสารเป็นการชั่วคราวครับแล้วก็บอกว่าทางนี้จากเหตุการณ์ดังกล่าวครับทำให้มีเที่ยวบิน delay จำนวน สี่ เที่ยวบินเป็นเวลา สามสิบ กว่านาทีแต่ยืนยันว่าไม่มีผู้โดยสารตกค้างแต่อย่างใดครับโดยทางผู้บริหารทอทก็ยืนยันว่าเมื่อทราบสาเหตุแล้วได้มีการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปแก้ไขระบบในทันทีนะครับและใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงรถไฟฟ้า เอ พี เอ็ม จึงกลับมาให้บริการได้ตามปกติทั้งนี้ครับทางทอทจะเร่งตรวจสอบสาเหตุอย่างละเอียดจากบริษัท Aero Engineering and Construction จำกัดนะครับซึ่งเป็นผู้ดูแลบำรุงรักษาระบบรถไฟฟ้า เอ พี เอ็ม และหาแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกนะครับพร้อมขออภัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและน้อมรับทุกข้อเสนอแนะครับอย่างไรก็ตามหลายฝ่ายมีการเรียกร้องให้ทางทอทนะครับวางมาตรการตั้งรับให้สอดคล้องกับนโยบายด้านการท่องเที่ยวที่คาดว่าจะอนาคตจะมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาในช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นจำนวนมากครับ ขณะที่ฟากฝั่งของการบินไทยเองนะครับเพิ่งจะมีการประกาศผลกำไรที่พุ่งสูงถึง หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาทครับหรือว่าเรียกว่าเพิ่มขึ้นกว่า ห้าสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งๆที่อยู่ในช่วงของเขาเรียกว่าการบริหารแผนฟื้นฟูกิจการอยู่นะครับ โดยประเด็นนี้นะครับ นายปิยสวัสดิ์อมรนันท์ประธานคณะกรรมการบริหารแผนฟื้นฟูกิจการนะครับของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ระบุว่าการบินไทยเนี่ยกำลังไปสู่ทิศทางที่ดี ภายหลังที่ความต้องการเดินทางของผู้โดยสารเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับ ขณะที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดว่านะฮะจากการเปิดเส้นทางการบินใหม่ และการเดินทางที่ขยายตัวต่อเนื่องครับ รายได้ของบริษัทจะกลับไปใกล้เคียงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือในช่วงก่อนเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า ครับ ส่วนการเดินหน้าตามแผนฟื้นฟูภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ บริษัทจะมีการแปลงหนี้นะครับเป็นทุนและออกหุ้นเพิ่มทุนให้เสร็จสิ้น และคาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะออกจากแผนฟื้นฟูกิจการได้และกลับมาซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยในส่วนของแผนการจัดหาเครื่องบินใหม่นะครับ ขณะนี้สายการบินมีเครื่องบินรวมประมาณ เจ็ดสิบ ลำครับ และจะทยอยส่งมอบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีก เก้า ลำ และจะมีเครื่องบินบางส่วนที่หมดสัญญาเช่า ทำให้สายการบินจะมีเครื่องบินเหลือเพียง ห้าสิบเอ็ด ลำในอีก สิบ ปีข้างหน้า ทำให้นะฮะส่วนแบ่งการตลาดของการบินไทยจะลดลงตามไปด้วย จึงจำเป็นครับจะต้องจัดหาเครื่องบินเพิ่มเติม เป็นเครื่องบินแบบ Boeing เจ็ดแปดเจ็ด Dreamliner นะครับอีก สี่สิบห้า ลำ และในระยะเวลาถัดไปเขาจะมีการจัดหาอีก สามสิบห้า ลำครับ ซึ่งอาจจะเป็นเครื่องบินในระยะ เขาเรียกว่าตระกูล Boeing เจ็ดแปดเจ็ด หรืออาจจะเป็นเครื่องบินนะครับ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ ขีดเก้า นะฮะ ยังเป็นตัวเลือกที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ จะทำให้สายการบินเนี่ยมีเครื่องบินรวมเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ลำ ภายในปี สองพันสามสิบสาม นะครับ ซึ่งแม้จะเพิ่มจำนวนเครื่องบินแต่ยืนยันว่าการเติบโตของฝูงบินเนี่ยยังถือว่าต่ำกว่าตลาดนะฮะ พร้อมย้ำว่าการจัดหาเครื่องบินใหม่มีความโปร่งใส ซึ่งเป็นการพูดคุยโดยตรงไปยังผู้ผลิตเครื่องบินและเครื่องยนต์โดยตรงครับ ไม่ได้ผ่านนายหน้าและไม่มีค่าคอมมิชชั่นส่วนลดเข้าบริษัทแต่อย่างใดนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการฟื้นตัวของธุรกิจนะ แล้วก็การท่องเที่ยวกลับมาแล้วนะครับ การบินไทยก็ต้องการเครื่องบินรุ่นใหม่ๆนะครับ เข้ามาเติมเต็มในสล็อตของการให้บริการนะครับ